กุมาระอยู่นะคะ อาจารย์ของเราค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ นี่ก็ต้อง ร่วมกัน ยังไม่รู้สถานที่พักค่ะ
อันนี้เป็นการเองเป็นห้องรักษาแบบ เอแบบบ้านของบ้านผมอยู่ประเทศอะไรรักษาแบบของแผนไทยอะแต่อันนี้เป็นแบบแบบของแผนพม่ากับของแผนจีนของแผนจีน
ค่ะ เป็นหมอแผนจีน นี่คือส่วนของห้องพยาบาลค่ะ นี้ห้องพยาบาลแผนจีนค่ะ นี้ นี่ห้องอะไรไม่เลือก ห้องเหล่านี้ไม่เลือกนะคะ เป็นส่วนของการพยาบาลดูแล การป่วยไข้ของภิกษุ สามเณรนะคะ อุบาสกอุบาสิกาค่ะ ค่ะ
นี่คนเอกขอเชิญรับฟังท่านหน่อย
Here, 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 architecture, engineer, and manager.
อ๋อที่มัน
Oh, oh, he, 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 he make this, this. This construction only six, uh, sixty months finish. Uh, sixty months only. Uh, one, one year, one year, four months. Structure, structure eight months. Yeah, we go another side.
ค่ะ
Decoration eight months. This one.
พระอาจารย์ <laughs> มามาเฝ้าห้องพยาบาลเหรอเจ้าคะ Blackwood
ยางพารา
อ๋อ ยางพาราค่ะ ที่เป็นสีดำ
No plywood, no plywood. Thick. เป็นสักเลย
ไม้สักสีดำ
More expensive of thick.
ไม้สักสีดำ
More expensive.
ค่ะ